สวัสดีค่ะทุกคนพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาแชร์ประสบการณ์ทำงานเป็น Teacher Assistant หรือครูผู้ช่วยในอเมริกานะคะ ซึ่งก็เป็นงานล่าสุดที่พี่มดเคยทำในคลิปนี้พี่มดจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ครูผู้ช่วยหรือ Teacher Assistant นั้น มีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบ้าง แล้วก็คุณสมบัติหรือทักษะความรู้ที่คุณจะต้องมีเป็นอย่างไร รวมไปถึงข้อดีข้อเสียของงานนี้ แล้วก็รายได้นะคะว่าคนที่เขาทำอาชีพนี้เนี่ยเขามีรายได้กันเท่าไหร่ ใครที่สนใจจะทำงานเป็น Teacher Assistant ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะจ๊ะ งานครูผู้ช่วยนั้น เราจะเรียกว่า Teacher Assistant หรือ Teaching Assistant บางคนก็จะเรียกว่าเป็น Teacher's Aide นะคะ ซึ่งจะมีตัวย่อเรียกสั้นๆว่า TA โดยตำแหน่งหน้าที่ของ TA แล้วเนี่ยเราก็จะทำงานกับครูแล้วก็นักเรียนในห้องเรียนแล้วก็ภายในบริเวณโรงเรียนนะคะ ซึ่ง TA เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญมากนะคะ ในการที่จะช่วยสนับสนุนเด็กนักเรียน ตั้งแต่ชั้น PK ก็คือเตรียมอนุบาลไปจนถึงมัธยมปลาย High School นี่นะจ๊ะ ซึ่งงานหลักๆแล้วนะคะ ก็จะช่วยเตรียมอุปกรณ์การเรียนการสอนในห้องเรียน สื่อการเรียนการสอน รวมไปถึงช่วยครูเนี่ยวางแผนการสอนด้วยค่ะ TA จะช่วยทบทวนบทเรียน แล้วก็สอนนักเรียนแบบตัวต่อตัว แล้วก็สอนนักเรียนเป็นกลุ่มเล็กๆด้วย TA จะช่วยดูแลนักเรียนระหว่างที่ครูสอน แล้วก็ในระหว่างช่วงทัศนศึกษาหรือสันทนาการ แล้วก็จะช่วยอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมให้กับนักเรียนบางคนที่อาจจะไม่เข้าใจตอนที่ครูสอน แล้วจะต้องมีการอธิบายเพิ่มเติม เรา TA เนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะไปช่วยเหลือนักเรียนตรงจุดนั้นด้วยค่ะ TA ก็จะมีหน้าที่สอนเด็กพิเศษ ช่วยเหลือครูแล้วก็ช่วยเด็กพิเศษนะคะ เด็กพิเศษในที่นี้หมายถึง special needs ซึ่งเขาจะมีการเรียนรู้ที่แตกต่างจากเด็กคนอื่น ซึ่งบางคนเนี่ยนะคะเขาอาจจะมีความบกพร่องทางด้านสมองทางด้านอารมณ์พฤติกรรมหรือทางด้านร่างกายที่เป็นเด็กพิการเนี่ย TA ก็จะมีหน้าที่ที่จะคอยดูแลเขาเป็นพิเศษนะคะ TA จะทำงานร่วมกับครูเพื่อระบุปัญหาของนักเรียน แล้วก็หาแนวทางแก้ไข รวมไปถึงติดตามการเข้าเรียนของนักเรียนนะคะ แล้วก็จะมีการช่วยให้คะแนนให้เกรด แล้วก็คอยรายงานความประพฤติของนักเรียนเนี่ยให้กับครูทราบด้วยค่ะ TA ก็จะมีการเข้าร่วมประชุมกับทีมอาจารย์นะคะ แล้วก็อาจจะมีการเข้าร่วมประชุมกับผู้ปกครองด้วย แล้วก็งานหลักๆแล้วเนี่ยก็คือคุณเรียกว่ามีการเขียนรายงานนะคะ บอกให้ครูประจำชั้นทราบ แล้วก็ บางเด็กบางคนเด็กพิเศษที่มดเคยทำงานด้วยเนี่ยบางทีเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนรู้เนี่ยเราก็จะต้องมีการเขาเรียกว่าเป็น keep record น่ะคอยรายงานว่าเขามีการพัฒนาขึ้นมากน้อยแค่ไหน นอกจากนี้ TA ยังต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบแล้วก็ข้อบังคับของรัฐแล้วก็ของโรงเรียนรวมไปถึงห้องเรียนด้วยเพราะว่าครูประจำชั้นแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีกฎระเบียบแตกต่างกันไปนะคะทุกคน ทีนี้เนี่ยยกตัวอย่างนะคะ กฎระเบียบข้อบังคับของโรงเรียนแล้วก็ของรัฐเนี่ยก็คือว่า TA เนี่ยหรือเจ้าหน้าที่ในโรงเรียนเนี่ยห้ามถ่ายรูปเด็กที่ให้เห็นหน้าชัดๆ แล้วก็เอาไปโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียโดยที่ไม่ได้รับการอนุญาตจากผู้ปกครองนะคะ อันนี้มันจะต้องมีconsent เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะให้โอเคถ่ายรูปฉันได้เอาไปลงสื่อหนังสือโรงเรียนได้ แต่บางคนผู้ปกครองบางคนเขาก็จะไม่อยากให้ลูกเขาออกสื่อ ถามว่าถ้าเกิดสนใจอยากจะสมัครงานตำแหน่ง Teacher Assistant เนี่ยจะต้องเรียนจบวุฒิอะไรหรอ อ่ะวุฒิขั้นต่ำเลยก็คือวุฒิม.6 หรือวุฒิเทียบเท่านะคะ และนอกจากนี้เนี่ยคุณก็ควรจะไปเรียนโปรแกรมระยะสั้นเกี่ยวกับการเรียนการสอน เพื่อที่จะได้ certificate มานะคะ แล้วก็นอกจากนี้ถ้าเกิดคุณมีแค่วุฒิม.6 เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องผ่านการทดสอบของรัฐ เขาเรียกว่าเป็น state test นะคะ ซึ่งในแต่ละ state แต่ละรัฐเนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป ถ้ายกตัวอย่างของรัฐอิลลินอยส์นะคะ คุณจะต้องผ่านการทดสอบที่เรียกว่า ETS Parapro นะคะ แล้วก็คุณจะต้องทำคะแนนให้ได้ 460 ขึ้นไป เรื่องคะแนนเนี่ยแต่ละรัฐแต่ละเมืองแต่ละ district เนี่ยเขาก็อาจจะมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันไปนะคะ และ นอกจากนี้อ่ะถ้าเกิดว่าคุณจบวุฒิปริญญา วุฒิอนุปริญญา หรือเรียกว่าเป็น associate degree เรียน 2 ปีเนี่ย คุณก็สามารถที่จะสมัครเป็น Teacher Assistant ได้เหมือนกัน คุณอาจจะเรียนสาขาในเรื่องของจิตวิทยาหรือการศึกษาก็ได้ ส่วนใครที่เรียนจบวุฒิปริญญาตรีเนี่ย ก็สามารถที่จะสมัครเป็น TA ได้เลยเช่นเดียวกัน แล้วก็สาขาวิชาที่คุณเรียนต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การศึกษาโดยตรง หรือเป็นการศึกษาใน ระดับภาค ประถม หรือบางคนเนี่ยก็จะมีแบบในระดับของภาคมัธยมปลายอะไรก็ว่าไปนะคะ คือแล้วแต่ว่า major ของคุณเนี่ยมันคืออะไรคุณก็สามารถที่จะสมัครเป็น Teacher Assistant ได้เช่นเดียวกัน การทำงานเป็น Teacher Assistant นั้นคุณจำเป็นที่จะต้องมี license นะคะ มี State License ของรัฐนั้นๆ ในเรื่องของการสมัครขอ license เนี่ย เดี๋ยวพี่มดขอยกยอดไปอธิบายในคลิปหน้าดีกว่านะคะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะเนาะ ถามว่าการสมัครงานตำแหน่ง Teacher Assistant นั้นจำเป็นที่จะต้องมีประสบการณ์หรือเปล่าอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีประสบการณ์เนี่ยเราจะมีโอกาสได้งานไหม พี่มดขอแนะนำแบบนี้นะคะว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เรียนสายตรงมา ไม่ได้เรียนในส่วนของ education field มาเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีประสบการณ์ทำงานเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้งานตำแหน่งนี้เนี่ยค่อนข้างจะยากนะคะ สิ่งที่คุณสามารถจะทำได้เนี่ยก็คือการเข้าไปเป็นอาสาสมัคร หรือไปเป็นจิตอาสาทำงานในโรงเรียน หรืออาจจะทำงานในแคมป์แบบ summer camp อะไรที่เกี่ยวกับโปรแกรมการเรียนการสอน หรือในห้องเรียนการดูแลเด็กแม้กระทั่งห้องสมุด หรืออาจจะเข้าไปทำงานสมัครงานในโรงเรียนเนี่ยที่เป็นตำแหน่งอื่นๆก็ได้ หรือว่าทำงานเป็นจิตอาสาใน community service ต่างๆเนี่ยนะคะ มันก็จะช่วย ให้คุณเนี่ยเหมือนกับว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการเรียนการสอนหรือประสบการณ์ที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับครูแล้วก็นักเรียนนะคะ อ่ะทีนี้อ่ะสมมุติว่า ถ้าเกิดว่าคุณเรียนมาสายตรงเลย ในเรื่องของอาจจะเป็น education field อะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะเข้าไปฝึกงานอยู่แล้ว คุณทำเป็น internship ก็ได้ขอเข้าไปฝึกงาน ไปทำงานในโรงเรียนโดยตรงเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเก็บชั่วโมง แล้วก็ประสบการณ์เหล่านี้เนี่ย มันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้งานเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เรียนสายตรงมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเคยทำงานใน daycare นะ อันนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้งานเพิ่มขึ้นด้วย บางคนเนี่ยอาจจะเคยทำงานในลักษณะของ Service เช่นเป็น Customer Service ในลักษณะนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าคุณจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะในการดีลกับคนนะมีการแบบที่ว่าจะแก้ปัญหา มีการปฏิสัมพันธ์กับคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ อาจจะทำให้คุณเนี่ยได้งานตำแหน่ง TA เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ถามว่า TA ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรอ่ะอย่างแรกนะ TA ควรที่จะต้องมีความรู้เฉพาะทางที่หลากหลาย หลากหลายในที่นี้คือคุณต้องมีความรู้รอบด้าน เพื่อที่จะนำไปแชร์ข้อมูลในห้องเรียน แล้วก็ไปกระตุ้นนักเรียนเนี่ย ให้มีการเรียนรู้มากขึ้น แล้วก็ให้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเรื่อง soft skill ก็สำคัญอ่ะ soft skill คืออะไร soft skill เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นเหมือน people skill อะค่ะ ซึ่งคุณจะต้องมีทักษะความสามารถในการที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นได้อย่างดี ทั้งครูนักเรียนทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ soft skill เนี่ยยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นอุปนิสัยใจคอ ทัศนคติ ความคิดสร้างสรรค์ความเป็นผู้นำ mindset ต่างๆ เหล่านี้นะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งจำเป็นมากๆในการที่คุณเนี่ยจะทำงานเป็น TA Teacher Assistant ต้องมีทักษะการสื่อสารที่ดีเยี่ยมนะคะทุกคน เพราะคุณจะต้องรู้จักการสนทนาในแต่ละระดับ คุณต้องรู้ว่าคุณพูดอยู่กับใคร พูดอยู่กับผู้ใหญ่ พูดอยู่กับครู หรือพูดอยู่กับเด็ก แล้วก็เด็กแต่ละคนเนี่ยเขามีการรับรู้รับฟังความเข้าใจที่แตกต่างกัน มีระดับการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณสื่อสารภาษาที่คุณใช้มันก็จะต้องแตกต่างกันไปด้วย และนอกจากนี้คุณควรที่จะต้องมีเขาเรียกว่า public speaking skill ก็คือสามารถพูดในที่สาธารณะได้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะต้อง เขาเรียกว่านำ classroom lead classroom หรือว่าสอนหน้าห้องบ้างบางครั้ง และนอกจากนี้นะคะ การเขียนเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าคุณจะต้องเขียนรายงานบ่อยมากๆ รายงานครู รายงานพ่อแม่ Teacher Assistant ควรมีทักษะการจัดการบริหารองค์กร หรือช่วยบริหารห้องเรียน รวมไปถึงการวางแผนที่ดีเยี่ยมนะคะ เพราะบางครั้งคุณจะต้องช่วยนักเรียนเนี่ยเหมือนกับช่วยนักเรียนเรียนสอนให้นักเรียนเรียนรู้ให้เป็น ดังนั้นคุณจะต้องมีเทคนิคในการจัดการกระตุ้นแล้วก็โน้มน้าวให้นักเรียนนะคะ ในเรียกว่าทุกระดับ การเรียนรู้แล้วก็ทุกชั้นเนี่ยเขามีความเข้าใจในวิชาที่เรียนอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้าใจใช่ไหมคะ คุณก็ต้องหาเทคนิคหาแนวทางปฏิบัติ แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็หา วิธีการที่จะทำให้นักเรียนคนนั้นเนี่ยเขาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจบทเรียนนั้นให้ได้ Teacher Assistant ควรมีความสามารถในการทำงานร่วมกันเป็นทีมหรือที่เรียกว่า Teamwork นั่นเองนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยคุณต้องมีความ เข้าใจนักเรียนแล้วก็เห็นอกเห็นใจให้กำลังใจนักเรียนมีทัศนคติเชิงบวก แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นคนที่เอาใจใส่แบบเป็นคนที่แคร์นักเรียนมากพอสมควรนะคะ รายได้ของ Teacher Assistant นั้นเฉลี่ยต่อปีนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 25,000 กว่าเหรียญนะ อันนี้เป็นรายได้ต่อปีนะคะ ถ้าเกิดตกแล้วเนี่ย สมมติว่าถ้า rate ต่อชั่วโมงเนี่ย ก็จะโดยประมาณ 15 ถึง 20 เหรียญต่อชั่วโมง ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับระดับวุฒิการศึกษาที่คุณมี แล้วก็ประสบการณ์ทำงานว่ามีประสบการณ์ตรงหรือไม่ รวมไปถึง คุณเนี่ยสมัครงานทำงานอยู่ที่โรงเรียนไหนเขตไหน เพราะว่าแต่ละ district เนี่ยจ่ายไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับรัฐที่คุณอยู่ด้วยว่าค่าครองชีพรัฐนั้นสูงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอยู่ไปอยู่แบบนิวยอร์กแคลิฟอร์เนียเนี่ยค่าครองชีพมันสูงใช่ไหมคะ rate เงินเดือนที่คุณจะได้เนี่ยมันก็จะสูงตามไปด้วยจ้ะ ข้อดีของการทำงานเป็น Teacher Assistant นั้นสิ่งที่พี่มดชอบมากๆเลยก็คือเป็นเรื่องของตารางการทำงานที่มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรา เพราะว่าเวลาทำงานเนี่ยมันไปตรงกับช่วงที่เวลาที่ลูกไปโรงเรียนเนี่ย มันก็ทำให้ตารางเราเนี่ย flexible แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสวัสดิการที่มีประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ ประกันสายตา ประกันฟันนะคะแล้วก็จะมี retirement plan ก็คือเป็นกองทุนกองเงินเงินสะสมตอนเกษียณอายุด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมี paid vacation แล้วก็เขาเรียกว่า มีวันหยุดที่นอกเหนือจาก holiday ต่างๆ ก็ยกตัวอย่างเช่นก็จะมี summer break ใช่ไหมคะ ปิดเทอมภาคฤดูร้อน 2 เดือนนะเราก็หยุดกับเขาด้วย แล้วก็จะมี spring break winter break เนี่ยเราก็ได้หยุดด้วยมันทำให้เรามีโอกาสแบบเหมือนไปเที่ยวไป vacation กับลูก โดยที่เราไม่ต้องไปลางานเพิ่มเติมอะค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงข้อเสียอยากจะเรียกว่าเป็นข้อด้อยดีกว่านะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่มดนะคะ ซึ่งคนที่ทำงานตำแหน่งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เจอเหมือนกับพี่มด หรือบางคนอาจจะเจอหนักกว่าพี่มดด้วยซ้ำนะคะ ก็อันนี้อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะ ก็คือการทำงานเป็น Teacher Assistant นั้นมันมีความเหนื่อย มันมีความหนัก มันมีความยาก มันมีความท้าทาย หนักเนี่ยก็คือหนักใจ ยากเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของที่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้อง ดีลกับนักเรียนหรือเราจะต้องคอยสอนนักเรียนที่เขา เรียกว่ามีความบกพร่องทางด้านอารมณ์ หรือว่า เขาเรียกว่าเขามีอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรงพูดจาไม่สุภาพบางครั้งนะคะ สิ่งที่มดเจอก็คือว่า เราอาจจะเจ็บตัวได้เพราะเขาจะชอบปาของใส่เราบางทีเขามาแบบหยิกเรากัดเรากระชากแขนเรา แล้วก็บางทีก็มีแบบผลักเก้าอี้ใส่เราบ้าง หรือเราจะโดนผลักบ้าง คือมันจะมีแบบเกี่ยวกับ physical แล้วก็ emotional ในเรื่องของทางด้านอารมณ์เนี่ยเราจะต้องรองรับอารมณ์ของเด็กนะคะ ในขณะที่เราจะต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้แบบทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะทำให้เรามีความเครียดสะสมนะ ทีนี้ แล้วในความเครียดเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยต้องใช้ความอดทนสูงในขณะที่คุณเจอนึกสภาพคุณเจอแบบสิ่งแย่ๆแบบเด็กตะโกนใส่หน้าด่าๆอะไรแบบนี้ แต่ว่าตัวเราเนี่ยนะคะ จะไม่มีคำพูดที่เป็นเชิงลบออกจากปากเราเลย แล้วสีหน้าเราก็จะต้องนิ่งเราจะต้องไม่ใส่อารมณ์ เราจะต้องแบบว่าสงบคามเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสงบ ไปตามเรา แล้วเราก็ต้องใช้แบบภาษาที่พูด ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกจากปากเราเนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นไม่มีการต่อว่าไม่มีการดุด่าทำไม่ได้สมมติว่าเราโดนทำร้ายเขาผลักเราอะไรเราเนี่ยเราต้องคือเราหลบได้อย่างเดียวเราหลบนิ่งหลบเฉยเราโต้ตอบไม่ได้ตีเด็กไม่ได้เด็ดขาดนะสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวก็คือ เขาเรียกว่ามันจะมีทีมอ่ะก็คือต้องเรียกคนช่วยเพราะเวลาที่มดทำงานเนี่ยพี่มดจะ แทบจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ แต่ว่าเราจะมี radio call อะเป็น walkie talkie ที่เราจะคอยติดต่อสื่อสารบางครั้งเนี่ย เวลาที่เจอเด็กแบบอารมณ์แบบอาละวาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่า มันแบบสุดความสามารถของเราหรือเรียกว่าเหมือนกับว่าเขาไม่พอใจเราเนี่ยเขาไม่อยากที่จะดีลกับเราเนี่ยเราก็จะต้องโทรเรียกอาจจะเป็น social worker บ้าง หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่า occupational therapy หรือเรียกครูคนอื่นเนี่ยให้เข้ามาช่วยจัดการมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นการ take turn นะ เพราะบางครั้งเนี่ย พี่มดก็ทำแบบนี้เหมือนกัน สมมติว่าถ้าเกิดว่าครูคนหนึ่งหรือ TA คนหนึ่งอะไรเงี้ยแบบว่า ไม่สามารถที่จะ ทำให้เด็กเนี่ยนะคะแบบอยู่ในอารมณ์สงบได้นะคะ คนอื่นเนี่ยเขาก็ต้องมีการแบบว่า เรียกแบบขอความช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยเกิดทำร้ายร่างกายเราปุ๊บเนี่ยนะคะ เราเนี่ยก็จะต้องเขียน report ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมดบอกได้เลยว่าการทำงานเป็น Teacher Assistant นั้นมันมีความท้าทายในแต่ละวันเนี่ยเจอปัญหาไม่เหมือนกันเลยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เด็กเขาอารมณ์ดี เดี๋ยวบางพอผ่านไปอีกทีเขาก็จะอารมณ์ร้าย แล้วก็เราถือสาไม่ได้อย่าถือสาแล้วก็ you cannot take it personal คือบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ว่าจะมาแบบเกเรมารุนแรงมาก้าวร้าวใส่เราคนเดียวเขาเป็นอย่างนั้นอยู่ที่บ้านเขาก็เป็นกับคนอื่นเขาก็เป็นสิ่งที่ Teacher Assistant ทำได้ก็คือว่า เป็นการแบบอบรมสั่งสอนให้เขาอยู่ในระบบในระเบียบในใช้การสื่อสารและภาษาที่เขาเข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเราจะต้อง make sure ว่าเด็กปลอดภัยนะปลอดภัยเนี่ยในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าเด็กบางคนเนี่ยนะคะ พอแบบทำอะไรคนอื่นไม่ได้โมโหอะไรอยู่ๆทำร้ายตัวเองพี่มดเจอเด็กที่แบบอยู่ๆก็แบบไปแบบต่อยกำแพงชกกำแพง หรือไม่ก็บางทีแบบว่าเตะกำแพงเอาหัวเนี่ยโขกโขกข้างฝาอะไรแบบนี้ซึ่งเราจะต้องห้ามเขาให้เขาทำอย่างนั้นไม่ได้ทำร้ายตัวเองไม่พอเด็กบางคนไม่ทำร้ายตัวเอง แต่ว่าอาจไปเตะต่อยเพื่อนบ้าง ไปเอาของแบบบางทีเอาดินสออะไรเงี้ยนะคะแบบ ไปจิ้มเพื่อนบ้าง แล้วก็ไปผลักโต๊ะเพื่อนล้ม สารพัดมากเจอมาก แล้วก็ จะบอกว่าเราก็ต้องคอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้เด็กคนอื่นเนี่ยเขาแบบว่าให้เขาไม่ไปทำร้ายเด็กคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ พี่มดเคยเจอ ที่แบบอยู่ๆแบบเด็กไม่อยากเรียนแบบกรีดกราร์ดแบบว่าไม่ชอบครูประจำชั้นอะไรอย่างเงี้ยพูดไม่รู้เรื่องอยู่ๆวิ่งออกนอกห้องไปเลยนะคะ วิ่งออกนอกห้องอ่ะเราก็วิ่งตามไปวิ่งตามไปนะบางทีไปวิ่งเหมือนวิ่งไล่จับอยู่ในตึกเรียนอะแล้วมันจะมีแบบจังหวะหนึ่งนะคะ ที่แบบว่า อยู่ๆอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะ เด็กเนี่ยวิ่งออกนอกประตูโรงเรียนไปเลย อันนี้อันตรายมากๆ รู้ไหมว่า มีวันหนึ่งนะ พี่มดแบบว่าวิ่งแบบคือกั้นเขาก่อนที่เขาจะแบบวิ่งออกประตูไปนี่นะโหเราพยายามไปกั้นเขาเต็มที่เลยนะ แล้วก็แบบพยายามพูดแบบพูด convince อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาไม่สงบไม่ calm down แล้วแบบ แล้วพี่มดนะเขาเรียกว่าอะไรอะต้อง radio call เพื่อที่จะเรียกคนมาแบบมาช่วยอะมาหมดเลยนะ ทั้ง principal มาทั้งแบบ secretary มาทั้งแบบ social worker แบบคือเหมือนวิ่งต้อนมุมกันอะต้อนมุมแบบคุมประตู เพราะว่าไม่อยากที่จะให้เด็กวิ่งออกไปนอกประตูแต่สุดท้ายนะ ไม่รู้ยังไงนะคะ หลุดเขาเด็กหลุดออกไปนอกโรงเรียนนะคะ ทีนี้นะออกไปตรงสนามหญ้าออกไปรอบเลยโอ้โหวิ่งแบบยิ่งกว่า4คูณ100อีกต้องบอกว่าเหนื่อยอิบอายเลยอะแล้วก็แบบวิ่งออกไปตาลีตาเหลือกก็คือแบบ สุดสุดสุดอะแบบว่าเสียเวลาไปเป็นชั่วโมงนะกว่าแบบว่ากว่าจะ convince กว่าจะพูดกว่าจะแบบว่าเอาเด็กกลับเข้ามาในชั้นเรียนได้เนี่ยอันนี้แหละก็คือว่าที่พี่มดบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ ถ้าเกิดว่า <laughs> ใครฟังประสบการณ์พี่มดแล้วเนี่ยยังรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคมันน่าสนุกนะอะไรอย่างเงี้ยก็ลองสมัครงานตำแหน่งนี้ดูนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลแบบจุกๆไปแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่มดด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้านะคะ พี่มดจะมาแชร์ขั้นตอนการขอใบอนุญาตทำงานหรือ license ของ Teacher Assistant นะคะ รอติดตามชมกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะ บ๊ายบาย